สวัสดียามเช้าครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ นี่ร้านพรชัยหมูกระทะออกเดินทางเก็บเตากระทะครับ ไปกันเลยครับ ซื้ออะไร
นี่ครับคุณไทย
กะทิมีอย่างขวด
เอ้า ขวดอะไรกล่องอะไรครับคุณไทย
เดี๋ยวขายของก่อนครับเดี๋ยวออกไปเก็บตังค์ที่ลูกค้าไม่ซื้อของ
คุณบาทคุณไทย
ยี่สิบห้าบาท
เอ้า ยาใช้ใช้แบบนี้เนี่ย
เหรอ <laughs> วันนี้จะออกไปเก็บเตากระทะ อ่า ไปกันเลยครับ ตะวันขึ้นแล้วหกโมงกว่าก็ขึ้นแล้วครับ นะชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ ขับรถมือเดียวอยู่ เช้าเช้าอากาศดีมากครับ ฝนหยุดตกไปสองวันแล้ว ก็ยังชั่วหน่อยครับ งั้นโอ้เย่ นะดูตะวันนะครับ ขึ้นแยงตาแล้วครับ ท้องฟ้าเปิดใสแนวเลยครับ สวยมากครับเช้าเช้า ชมวิวไปพลางๆไปเรื่อยๆนะครับ อีกมือถือโทรศัพท์อีกมือขับรถครับ ขับไปเรื่อยๆไม่ไม่ ไม่รีบครับ โอ้ย กลัวโทรศัพท์หล่น วันนี้คลองน้ำแห้งแล้ว สวัสดีทุกท่านทุกๆช่องด้วยนะครับ ที่อยู่จำปาดง เป็นยังไงกันบ้างครับ ดูทุกวันก็สนุกทุกวันครับ คิดถึงทุกคนนั่นอยากจะไปฮะแต่ยังไม่มีโอกาส เดี๋ยวมีโอกาสแล้วได้เจอกันครับ ลุงพลป้าแตน นะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เช้ามาภารกิจก็ ต้องออกมาเก็บเตากระทะเนี่ยครับเดี๋ยวเอาไปแช่เอาไปขัด เอาไปล้างตากแดด เนี่ยครับทำอยู่คนเดียวฮะทำไปเรื่อยๆจะได้พักกันนู่นนะสิบโมงสิบเอ็ดโมงอะครับ นะวันนี้บ่ายๆก็ต้อง ไปทำน้ำจิ้มอีกครับ เพราะว่าน้ำจิ้มหมดพอดี เนี่ยครับบรรยากาศเช้าๆ อันนี้เขาเรียก แหลมว่า <coughs> หมู่บ้านแหลมว่า เนี่ยเขาดักตะไคร่กันนะครับไม่รู้ ติดปลาเปล่า อ่ายังอยู่เหรอผู้ใหญ่ เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยตกใจไป อืม เจ้า ตกใจเลยหมาไล่ นะใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ ใจหายหมด น้องหมาไล่เฉย รถกับลม นี่ฮะเตากระทะอยู่นี่ครับ แขวนมันยอดเลยครับ อ่าคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับนี่เตาครับ